สนับสนุนโดยโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟ
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกๆคนนะฮะเข้าสู่รายการ Thinkzone Show กลับมาอยู่กับพี่ต่อวัติค่ะ
โซนโชว์ โบนัสค่ะ
เวลาเดิมเลยนะครับ3โมงครึ่งจนถึง4โมงครึ่งเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง
3:30ถึง 4:30 ใช่ นี่ช่องนาวช่อง 26 หมายถึงว่า
ครับผมไปกันใหญ่แล้ว นะฮะนี่ช่องนาวช่องที่
ช่องนาวใช่แล้วค่ะ
26 นะครับ 20
26 26
26 ครับผมตรงนี้ไปจูนข้างนอกก่อนไหมลูกแล้วค่อยกลับมาจัดรายการ
ค่ะ โอเคโอเคอ่ะ ใช่แล้ว
วันนี้เขาบอกว่าสนุกแน่นอนนะครับตลอด
ค่ะ
1 ชั่วโมงเต็มนะครับ รับรองว่าจะมอบสาระดีๆ แล้วก็ความสนุกเสิร์ฟตรงถึงบ้านนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามติดต่อเราอีกเช่นเคย
ค่ะ
0 2 3 8 3 7 6 แล้วก็
023383767ค่ะ
เป็นไงวันนี้พี่ใส่หมวกแบบว่ากันร้อนกันอะไร
วันนี้นึกว่าเป็นแบบสิงโตนำโชคนะคะเป็นสิงโตนำโรค
ไม่ใช่นะครับ ไม่พี่ไปรับจ็อบมา
อ่ะ
ครับผม
เราก็ทำไมเรารับผิดชอบง่ายแบบเรายอมรับง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่ไปรับจ็อบมา
รับจ็อบอะไรคะ
ขับแท็กซี่ <laughs> จะบ้าเหรอ
เราก็นึกว่า
นะฮะ
อะไรกงรายการ
ไม่แต่ว่าพี่ว่าเสื้อสีนี้สวยดีก็เลยเอามาใส่ดูว่าเผื่อว่ามันจะขึ้นกับเข้ากับฉากเรา
นะคะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ
ก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกัน
แป้นแลนไปอีกแบบ
แฟนแลนด์คือ
นะฮะ
แล้วชุดโบนัสวันนี้นะคะเรียกได้ว่าไปงานมั่นมา ไปงานงานแต่
อ๋อ แล้วสองคนเนี่ยเหมือนไม่ได้นัดกันมา
งาน ไม่เคยนัดกันมาอยู่แล้ว
ครับผมแต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะ
ยังไงคะ
เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของหลายๆคน
ถูกต้องค่ะน้องออกัสก็เปิดเทอมวันนี้วันแรกนะคะ
ใช่ ตื่นเต้นกันใหญ่เด็กเนี่ยเวลาเปิดเท่อมวันแรกเนี่ยเหมือนได้ไปกลับไปเจอเพื่อนกลับไปเจอคุณครู
ใช มันมีความรู้สึกหลายอย่างนะบางคนก็แบบโอ๊ยอยากอยู่บ้านโอ๊ยเปิดเทอมแล้วบางคนก็จะตื่นเต้นได้ขึ้นชั้นใหม่ได้เจอเพื่อนใหม่อย่างนี้ค่ะ
ครับผมจากชั้น2ก็ไปเรียนชั้น3ชั้น4
ต่อไปก็จะเรียนชั้นสวยชั้นหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ต่อมา
ครับผม คนละชั้น
<laughs> เอาเหรอ
หมายถึงว่าพอขึ้นระดับการศึกษาใหม่ก็จะได้เรียนเรื่องใหม่ได้เจอคุณครูค่นใหม่แบบนี้
ค่ะ ใช เพื่อนๆใหม่ๆเรื่องเรียนแบบว่าวิชาอะไรใหม่ๆด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ได้เกิดความตื่นเต้นความอะไรเพราะวันนี้เราก็เลยเปิดสาย
ค่ะ
topic เลยให้กับน้องๆที่คิดว่าเอ๊ะมีเรื่องตื่นเต้นหรือว่าการเรียนวันแรกเป็นยังไงโทรมาเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
023383766 แล้วก็
023383767 ย้ำ2รอบแล้วนะวันนี้ค่ะเราพูดเกี่ยวกับเรื่องเปิดเทอมวันแรกมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังบ้างค่ะ
นะครับเอามาแชร์กันหน่อยนะจ๊ะส่วนใครที่เข้าไปใน Facebook ของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อก็คืออยากให้ปุ่มกดไลค์เป็นรูปอะไรครับ
ค่ะ นี่วันนี้พี่ป๋อมาไม่ทันรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยก่อนเข้ารายการพี่ทีมงานบอกให้พี่โบนัสเนี่ยให้แบบว่าเซลฟี่เป็นแบบวิดีโอเซลฟี่ตัวเองแต่ว่าเหมือนกับเป็นการเกริ่นๆเข้ารายการนิดนึง
ครับ ฮะ อ๋อ
เราก็พาทางบ้านเนี่ยดูสตูของเราแล้วก็บอกว่าอีก10 นาทีนะคะจะเข้ารายการสดแต่พี่ป๋อยังไม่มาเลยค่ะอย่างนี้ด้วยก็สามารถไปติดตามได้ที่
อ๋อ
Facebook นี่แหละ www.thinkzonetv ค่ะ
ใช่ www.facebook.com/thinkzonetv ครับนอกจากนั้น Twitter นะครับ IG Line รวมถึง YouTube Channel นะครับ ที่ Thinkzone TV เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
ถึงช่วงเวลานี้นะฮะ ช่วงเวลาของช่วงพุทเซ
พุเซ
สนับสนุนโดย Bong Grove International School นะครับ
สนับสนุนโดย ค่ะ
เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกระแสหลักนะฮะ ที่ขอบอกว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากนะครับแอปพลิเคชันที่คนใช้เยอะมาก
อืม ใช่แล้ว
ๆ เลยนอกจาก Facebook แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีอีกหนึ่งอันที่ตอนนี้เนี่ยคนชื่นชอบก็คือ Instagram
PCT
อะนะ
ไม่ใช่ PCT เหรอ
PTT นั่นโทรศัพท์ลูก
อ้าวเหรอ เข้าใจผิด
คนละอัน ไม่ใช่แอปพลิเคชันอันนั้น
อ้าวเหรอ
เป็นโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือแอปพลิเคชัน
ค่ะ
IG Instagram นี้เราก็เล่นเหมือนกัน
อ๋อ เล่นเหมือนกันพี่ป๋อก็เล่นนะคะ
นะครับ เล่นของ Thinkzone ก็มี
สามารถไป follow ได้ใช่ไหม
ได้ปอติดก็เข้าไปหากันเลย แต่ว่า
ค่ะ
ไอเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับจะต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแหละ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดิมๆ
ถูกต้อง
คนเล่นก็จะเบื่อ
มันก็จะน่าเบื่อนะคะ ล่าสุดมีเหมือนกับเป็นวิดีโอใน YouTube เขาแบบว่า
ครับ
บอกเล่าประวัติศาสตร์การแชทของประเทศไทยเป็นแบบว่า social network ตั้งแต่สมัยแรกนี่ก็จะเป็นแบบว่าอันแรกของประเทศไทยจะเป็นพันทิปที่คนเนี่ยมาพูดคุยกันโอ้อยู่ๆเราก็รู้สึกโลกมืดไปทันทีนะ
ฮะ ครับ อ่า
<laughs> มีพันทิปมี ICQ
มีพันทิปเออ
มี MSN ต่อมาก็จะมีแบบว่า
อ่า
Facebook Instagram Line Twitter หรือว่าจะมีแบบว่า
อ่า ครับ
WhatsApp อะไรอย่างงี้คือมันก็เป็นตามยุคตามสมัยของมันใช่ไหมคราวนี้ค่ะมันก็ไม่ใช่แค่แบบเรื่องแบบว่าInstagram
ใช่ครับ
หรือว่า social network ใหม่ๆ มันก็จะมีแอปขึ้นมารองรับกับ social network นั้นๆด้วยค่ะพี่ป๋อที่เขาเนี่ยก็พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ
ถูกต้องครับ เพื่อให้ความสนุกแก่ผู้เล่นมากขึ้นนั่นเอง
ใช่เหมือนเป็นแบบของเล่นใหม่เฮ้ยเธอมีแอปอันนี้หรือยังมันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเฮ้ยจริงเหรอแกมันสุดยอดมากเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับผม เหมือนกับคนที่เล่นแอปMSN หรือว่า
ใช่
Line อย่างนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ใหม่
ค่ะ ถูกต้องคือจะบอกว่า MSN ถ้าย้อนไปเนี่ยท่านผู้ชมรายการเราอาจจะยังแบบว่าเกิดไม่ทันจะบอกว่ามันก็จะมีเหมือนกับตัวกระดุกกระดิกหรือว่าจะมีไอคอนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเป็นของเล่นใหม่ๆให้เรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนั่นเองค่ะ
ๆ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเวอร์ชั่นใหม่อัพมาให้เราแบบว่าได้กดอัพกันตลอดเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าล่าสุดครับเทรนด์ใหม่สำหรับคนที่เล่น
ค่ะ
Instagram หรือว่า IG เนี่ยนะฮะ มี ไอคอนสีส้มๆ
อืม
แปลกๆเนี่ยพี่ก็เห็นคนเนี่ย
ใช
ขึ้นมาอัพกันเยอะแยะไปหมดเลย
่ ถูกต้องคือจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม
เจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรฮะ
ถ้าเผื่ออ่านผิดต้องขออภัยนะอันนี้อ่านว่าน่าจะอ่านว่า Gidiology
อ่า
นะคะนี่คำนี้เลยค่ะคือเขาเนี่ยจะใช้แฮชแท็กอันนี้เวลาที่มีรูปที่มีไอคอนสีส้มๆอันนี้นั่นเอง
ครับผมก็เรียกว่าฮิตมาก
ค่ะ
ๆ นะฮะ ตอนนี้เข้าไปดู Instagram ของใครก็จะมีรูปที่มีเจ้าไอคอนสีส้ม
ใช่
ๆ เนี่ยนะฮะอยู่หลายจุดทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โบนัสเองก็เพิ่งอัพมีใช่ไหม
อ๋อ มีแล้วเพิ่งอัพไปพี่ป๋อมีหรือยัง
ไม่มีอ่ะดิพี่เล่นไม่เป็น
ไม่รู้จักละสิเราน่ะ
ใช่
คือจริงๆเราไอคอนเนี้ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือเวลามีคนมากดไลค์ Instagram เรามีคนมา
ครับผม
follow หรือว่าเวลามีคนมาคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าเจ้าแอปนี้นะคะมันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นก็จะมีตัวไอคอนแปลกๆเพิ่มขึ้นมาด้วยเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจแตกสลายหรืออะไรอย่างนี้คือมีหลายอย่างค่ะแบบแล้วแต่ว่าเราเนี่ยสนใจอันไหนก็เอามาสามารถมาใส่ในรูปของเราได้ค่ะ
จ้ะ ให้แบบว่าเกี่ยวข้องกับรูปก็แล้วแต่ตรงนี้ห่มุนได้บิดได้ว่ากันไปเพรา
ใช ค่ะ ขยายขนาดย่ออะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ะฉะนั้นใครเล่น IG นะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เบื่อๆนะครับ อยากจะหาอะไรใหม่ๆมาก็เข้าไปได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่ Maragos นะครับ maragoes.com .com นะครับ slash คำว่า
ค่ะ จิตดิโอโลจีค่ะ
Jitdiology นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะไปเจอเจ้าส้มๆเนี่ยไอคอนสีส้มๆเนี่ยแล้วก็โหลดมาใช้กันได้เลยนะครับยังไงก็เข้าไปดูในเว็บไซต์กันละกันจะได้ไม่ตกเทรนด์นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องยังไงก็อย่าลืมแฮชแท็กมาด้วยนะจ๊ะเพราะว่ามันก็แบบเวลาเราแฮชแท็กคนอื่นที่เขาใช้อันนี้ก็จะเห็นอย่างนี้ของเราไง
ครับผมแล้วก็วันนี้มีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับ
ก็ไปกดไลค์กันได้
วันนี้แจกอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ วันนี้นะคะของรางวัลเรามี2อย่างมีโดรานะคะเป็นหนังสือเกมปริศนาท้าสมองกับโดรานะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวนะแจกนี่ด้วยนี่
ครับผม ที่กระโดดเชือก
อ้าวเหรอนึกว่าเป็นแส้ไว้ฟาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ซาดิสขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ใช่ โอเค
รวมถึงนะครับใน
ค่ะ
Facebook เองนะครับ เราก็มีดินน้ำมันมาแจกกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
หลายสีแล้วก็มีตัวแม่พิมพ์ให้ด้วย
ใช
ใครที่อ่ยากได้นะฮะ ก็เข้าไปโพสต์ข้อความไว้ใน Facebook ของเรา เดี๋ยวจะดูข้อความไหนที่โดนใจทีมงานแล้วก็พวกเรามากที่สุดนะครับส่งตรงนะครับดินน้ำมันกล่องนี้ถึงบ้านเลยทีเดียว
ค่ะ
แน่นอนว่าช่วงนี้นะครับเราจะรับสายกันนะครับ เปิดเทอมวันแรกมีเรื่องดีๆอะไร มาเล่าให้กับพวกเราฟังกันบ้างสายแรกอยู่กับเราหรือยังฮะตอนนี้
ค่ะ อยู่แล้วนะคะ
มาแล้วนะครับนิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องนี้โทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะคะน้องนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
14ค่ะ
14 ปี
14 ปีนะครับ วันนี้เปิดเทอมยังหรอ
ยังค่ะ เปิดวันที่ 19
ยังนะ
19หรอโอ้โหโชคดียังเลยเปิดช้า
ใช่เพราะว่า
นี่เราอยากเปิดเร็วๆหรืออยากเปิดช้าๆ
อยากเปิดช้าๆค่ะ
อยากเปิดช้าๆ
จะได้ดูคลิปโซน
ทำไมล่ะคะชอบอยู่บ้านเหรอคะ
จะได้ดูคลิปโซนค่ะเพราะ
โอ๊ ย
เวลาหนูกลับมา
นี่ไง
ดีมากเลย
ตอน
สุดยอด
เป็นเด็กที่มีวิสัยทัศน์ความคิดก้าวไกล
ช้า เพราะหนูเปิดเทอมแล้วหนูกลับมาไม่ทันค่ะ
กลับมาไม่ทันใช่ไหม
โอ้นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีรายการอื่นให้ติดตามอีกมากมาย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตามเราไม่ทันไปตามในเพจก็ได้ไปร่วมสนุกในกิจกรรมเพจของเราเพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมมาแจกบัตรดูหนังบ้างแหละแจกขอ่งรางวัลบ้างแหละนะฮะ
เออ ค่ะ ใช แล้วเดี๋ยวนี้นะคะรายการของเราเนี่ยอัพลงเฟซอัพลง YouTube ทุกวันด้วยรายการสดนั่นเองค่ะไปติดตาม
ครับผม ต้องถามนี้อย่างนี้ว่าเราเนี่ยเตรียมตัวสำหรับเปิดเทอมพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างคะนี้
พร้อมแล้ว
จัดอุปกรณ์แล้วค่ะ
จัดอุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอุปกรณ์
มีต่อปากกายางลบลิขิต
สุดยอดดีกว่าเมื่อวาน
อ๋อเรียกว่าครบเรียกว่าครบทำไมล่ะคะ
ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานถามเหมือนกันว่าเตรียมอุปกรณ์หรือยังเตรียมแล้วค่ะ
เออ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ผ้าเช็ดตัวสบู่แปรงสีฟันแก้วน้ำ
เฮ้ยแป๊บ อันนี้อุปกรณ์อะไรคะ
จริงๆเมื่อวานตอบงี้
เหรอไม่อาจจะเป็นแบบโรงเรียนประจำหรือเปล่าแบบว่าไปอาบน้ำตอนกลางวันอะไรอย่างงี้นะ
นั่นน่ะดิ นะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีเรื่องเล่าเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดเทอม้
ค่ะ โอ นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดเปิดเทอมแล้วโทรมาเล่าให้เราฟังด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นี่มีคำถามไหมจ๊ะ
อ่ะ
มีค่ะ
ค่ะถามว่า
ชมรมดนตรีกลัวชมรมอะไรคะ
ชมรมดนตรีกลัวชมรมอะไรอะโบนัสให้พี่ป๋อตอบก่อนเลยเพราะว่าโบนัสเนี่ยมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว
เออ กลั
ตึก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 
วชมรม เทควันโด
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอ่ะ
ชมรมมวย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวโบตอบบ้างนะชมรมจิ๊กซอว์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมตรงนี้
เอ๊ะ
ก็คือเขาจะแบบขโมย
เออ ใช่เดี๋ยวไม่มีซอใช้ซอด้วงซออู้ซอสามสายอะไรเงี้ยจิ๊กไปหมดเลย
ครับผม โอ้ใช้ไม่ได้เลย
แย่เลยค่ะ
ขอบคุณโบนัสมากนะฮะขอบคุณนี้ด้วยบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
ชมรมจิ๊กซอว์นะฮะไปที่สายต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จิ๋วหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
จิ๋วแต่แจ๋วนะจิ๋วอายุเท่าไหร่แล้ว
11 ขวบค่ะ
11 ขวบค่ะโทรมาจากจังหวัดอะไรคะ
11นะ
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
101นี่เด็ก101นี่
ค่ะทำไมคะ
เบิ้งเราเยอะนะ
เออเบิ้งหลาย
เบิ้งหลายเบิ้งหลาย
เออเบิ้งสักคักๆเนี่ย
แล้วก็ต้องบอกว่ารายการเรานี่ม่วน
ม่วนฮะ
ม่วนอีหลีแหละ
ม่วนอีหลีหน้าฮักหลาย
ม่วนอีหลี น่าฮัก
เออ ว่าน้องจิ๋วน้องจิ๋ว เปิดเทอมยัง เฮ้ยทำไมสำเนียงเปิดเทอมหรือยังคะ
ทำไมเราดูมอนอย่างนั้น
เออ
น้องจิ๋วเปิดเทอมยัง
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วโอ้ยวันนี้โรงเรียนเลิกเรียนกี่โมงคะ
เปิดแล้ว
เที่ยงตรงค่ะ
โอ
อุ้ยเรีย้นครึ่งวันนั่นเองดีจังเลย
เลิกเร็วเลย อ๋อไปโรงเรียนวันแรกมวนไหมจ๊ะ
ค่ะ
ม่วนหรือเปล่าถ้าม่วนมันอาจจะเป็นแบบเรื่องแบบปวดท้อง
มวนนะ <laughs> มวนอาจจะดูแบบเป็นสารเป็นอะไรนะ
ม่วนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ม่วนม่วนบ่
มวนบอ
ค่ะ
ค่ะโอเคเขา
น้องจิ๋วพูดภาษาอีสานได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะโอ้เออ
ไม่ได้แหมจะให้สอนซะหน่อย โอ้น่ารักอะภาษาอีสานอะ
ใช่ไหม
เราพูดแล้วมันก็เพี้ยนเพี้ยนอะ
ดูแบบว่าเหมือนกับ <laughs> ดูพยายามอ่ะ
<laughs> ก็ดูพยายามนะอ่ะ
แล้ววันนี้ไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยมีเรื่องดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังไหมคะ
ครับผม
มีเพื่อนใหม่ค่ะ
มีเพื่อนใหม่เหรอ
มีเพื่อนใหม่เหรอเพื่อนชื่ออะไรลูก
ชื่อเนตรแล้วก็ชื่อน้องค่ะ
เมธกับน้องเหรอ
ค่ะ
โอ้แล้วไปรู้จักเขาได้ไงอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นแบบว่าเขามาสมัครเข้าโรงเรียนนะคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อแล้วเขานิสัยดีไหมลูก
ดีค่ะ
ดีนะ
ดีนะคะยังไงอย่าลืมชวนเขาเนี่ยมาดูรายการ Thinkzone Show ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าน้องกับเมธดูรายการอยู่อยากฝากอะไรถึงเขาบ้างฮะ
ค่ะ คะ
ถ้าเกิดว่าน้องเพื่อนใหม่ที่ชื่อน้องกับเมธเนี่ยดูรายการเราอยู่หนูอยากฝากอะไรถึงเขาสองคนครับ
ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่บอกให้
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
น้องกับเมธ
อา
จิ๋วฝากบอกว่าตั้งใจเรียนด้วยแล้วก็ให้ดูรายการคิดโซนด้วยนะ
เออ เออนะแล้วจิ๋วบอกว่ารู้ด้วยนะว่าที่นี่ใครคุมเออ
จิ๋วบอกว่าเคารพเจ้าถิ่นด้วยเพราะว่าอยู่มานานแล้ว
จิ๋ว เออ เพราะจิ๋วเนี่ยแต่ใหญ่นะเออ
จิ๋ว <laughs> จิ๋วเนี่ยคุมอยู่ตลอด
เออ คุมอะไรคะ
อะไรนะ
คุมอะไรคะ
คิดไม่ทันเหมือนกันนะฮะอ่ะวันนี้จิ๋วมีอะไรถามไหม
<chuckles>
มีค่ะ
ค่ะถามว่า
ครับผม
ถามว่า มือ10 นิ้วกับขากระดูกก็ไม่มี แล้วมันคืออะไรคะ
มี10 นิ้วขากับกระดูกก็ไม่มี นิ้วแต่มีนิ้วนะ
10 นิ้วขาก็
อ่าอ่า
หนอนหนอน
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าไม้บรรทัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะเราเนี่ยเราต้องคิดอะไรอย่างนี้เนี่ย10
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
นิ้วเออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วตลับเมตรลูก
เฮ้ย
ผิดค่ะ
ทำไมเราไม่ตอบที่มันแปลกใหม่บ้างอะ
นี่ไง นี่ไงก็ไม้บรรทัดพี่ก็ฉีกมาตลับเมตรไง
อ่ะฉีกตรงไหนเนี่ยประเภทเดียวกันเลย
ตายแล้ว
เออ10 นิ้ว10 นิ้ว
มีอะไรอีกอะยอมไหม
10 นิ้วเออยอมยอม
ยอมยอมลูก
ค่ะ
ถุงมือค่ะ
ถุงมือ
เออเนาะ
ถุงมือ
ถุงมือถุงเท้าก็ได้
พี่อุตส่าห์แหวกมาตลับเมตรแล้วค่ะ
โหเอ้ยไม่น่าเลยโอเค
พลาดไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียว
ครับผมขอบคุณจิ๋วบ๊ายบาย
<laughs> bye bye ค่ะ
นะครับรับไปเลยนะครับหนังสือสุดน่ารักนะครับดอร่า
ดอร่าค่ะเกมปริศนานะคะท้าสมองกับดอร่า
ถูกต้องนะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนเลยวันศุกร์นี้ก็ต้องมีแขกรับเชิญแหละนะครับเดี๋ยววันนี้น้องๆจะได้เจอกับพี่โรนัลด์แมคโดนัลด์ส่วนจะเป็นเบรกไหนต้องติดตามเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีเรื่องราวดีๆมาฝาก
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ แล้วก็มีของรางวัลด้วยนะคะ
ครับผมและช่วงหน้าครับเราจะกลับมาอ่านข้อความจากทาง Facebook กันนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเมนนะครับเข้าไปเลยนะครับพิมพ์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องอยากให้ปุ่มกดไลค์เป็นรูปอะไรนะครับก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆเราจะเลือกข้อความแล้วก็แจกดินน้ำมันสุดน่ารักนี้ให้
ค่ะ ค่ะ อันนี้เลย
นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอ่าน
ค่ะ
นะครับพอไหม
พร้อมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาเล่าสู่กันฟังด้วย
กิจกรรมนี้ก็ของรางวัลเยอะนะ
ค่ะ
Angry Bird ในของรางวัลเต็มเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้ากับ Think Zone Show
อ๋อ ค่ะ ติ๊งซอนโช X-Men
ช่วงต่อไป เออใช่เฮ้ยเด็กช่วงต่อไปอ่ะโปรโมทกิจกรรมไอ้นี่ดูหนังนะ
อ๋อ X-Men
เออ
โอเคได้ เบอร์พี่ขวัญชัยไทยธนา
แกใส่หมวกแล้วไฟมันตกลงหน้าแกเดี๋ยวอะไรเขาลด
เหรอ คือยังไงอ่ะ
เออไม่เป็นไร
คือน้องพยายามเงยหน้าแล้วนะ
เออเออแก้ไขละนอก
อันนี้คือใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้แต่ห้ามแกะ ของน้อง
พี่ขวัญไปไหนต่อวันเนี้ย
ไป ทำไมจะไปไหนอะ
ไม่ไปอะ
เบื่อนะช่วงเนี้ย
เออเบื่อ
นั่นดิเบื่อเบื่อ